กราบสวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธรพาโชค ในวันที่ 8 เดือน ตุลาคม 2566 วันนี้ทางช่องเขาก็จะมีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าน้องท่านผู้ชม เป็นเลขวิ่ง ของ สายทหารน้องท่านผู้ชมมาฝากพี่ตอนน้อง ก่อนจะไปฟังไปเบิ่งตัวเลขอะไปฟังคำเตือนก่อนท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพงภูธรพระโชคนะครับ ครับเขาก็เบิ่งตัวเลขที่ เด็กวิ่งงวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ FC เพิ่นก็ส่งมาให้เด่น7รอง6ท่านผู้ชม สรุปเลขรางวัลก็ออก เข้าล่าง เข้าไปตัวรองเนาะครับเนาะ เลขล่าง66ก็เข้า6ท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ กระเด็นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเด่น7รอง3เพิ่นเน้นเด่น7บน รอง3ล่างเนาะท่านผู้ชม ครับให้พิจารณาด้วยครับเด้อกะ ตันเข้ามาเขาก็ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะวิ่งบนวิ่งล่างเลยสำหรับสายทหารนี่ส่วนมาก ทางที่เพิ่นส่งมาให้เพิ่นจะเล่นแต่เลขวิ่งเนาะครับเนาะบ่จับคู่ สำหรับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้า6มันก็วิ่งบนวิ่งล่างบ่ขาดทุนเนาะครับเนาะก็ได้อยู่เพราะว่า ถ้าวิ่งบนนี่จะอัตราใจจะอยู่3 บาท กับทุนเนาะครับเนาะ3 บาทกับทุนเพิ่นว่า ถ้าล่างคันเข้าล่างเป็น4 บาทกับทุนเพิ่นว่าเพราะว่าโอกาสถูกมันหน่อยเพราะว่าเลขล่างมี2ตัว เพิ่นก็ลงทุนไปก็ได้เพิ่นว่าได้อยู่เนาะครับเนาะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นได้จังไดเนาะเพราะว่าเบิ่นเพราะว่าวัดที่ผ่านมาเบิ่น66จะได้2เด้งหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะครับเนาะบ่เพราะว่าทางช่องเขาก็บ่เคยเล่นเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้นี่ก็ เฮาก็มาหาจับเอาเนาะท่านผู้ชมจับใส่ตัวเลขที่เฮามักเฮาชอบ พิจารณาเบิ่งเอากับตัวที่เฮามักเฮาชอบเฮาได้มาจากทางอื่นเนาะครับเนาะ เฮาก็มาจับใส่กันเอา เพราะว่าสายทหารเพิ่นบ่ค่อยจับคู่ให้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็จับคู่ก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะเพิ่นบ่อยากให้พลาด โอกาสอาจจะเข้าอาจจะหลุดเพิ่นว่าให้เอาเน้นๆก็คือเพิ่นว่าให้ เลขวิ่งไปเลย บ่ต้องจับคู่ให้เนาะครับเนาะ ครับเฮามักเฮาก็จังหาจับคู่ตัวที่เฮามักเฮาชอบใส่เนาะครับท่านผู้ชมเฮาเน้นตัวใดเฮาก็จังจับใส่หยิบใส่เนาะครับเนาะ จับคู่ใส่ครับเสี้ยนทางอื่นก็ได้ท่านผู้ชม ครับกับพิจารณาเบิ่งครับเด้อกะ ตัวเลขทุกตัว ทางช่องก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะครับเนาะโปรดใช้สติในการจัดซื้อ ที่ตัวมักตัวชอบไปจับใส่กับตัวเจ้าของมักได้มาจากทางอื่นจังจัดเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร พาโชค ให้โชคดีมีชัยโชคดีร่ำรวยในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม และตลอดไปนะครับเด้อที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ ครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับเด้อสวัสดีครับ